อัปเดตบ้านใหม่ร้านนวดเรานั่นเอง ถึงใดแล้ว นั่นหอใส่กระตั้งเสาได้แปดเสา ละก็เฮ็ดไปเรื่อยๆพุ่นละ ตามงบประมาณ แต่ว่าไม้หลายคักสองหลัง รวมกันแล้วหลายปลวกก็กินเอาไปกองไว้ดินแล้วปลวกกินแหม เสียดาย ก็เลยมาเฮ็ดร้านนวดแล้วก็สิเฮ็ดบางนั่งเล่น โอ้ยเฮ็ดหลายอย่างแต่ว่าเงินบ่มี <laughs> อยากเฮ็ดหลายอย่างจ้ะ มาที่นี่ก็มาเบิ่งอัปเดตเฮียนปูนมาที่นี่ ก็จะเอาแบบออกแล้ว ขั้นตอนต่อไป เอาแบบออกแล้วก็เออ เป็นรูปเป็นร่าง สวยงาม ตามใจฉัน ตอนนี้พนักงานก็ เปลี่ยนสุดแล้วมั้งหรือจังไดบุ ขั้นต่อไปก็ต้องเอาดินเข้าทีนี้ เดี๋ยวจะมาถ่ายตอนเอาดินเข้า ต้องใช้รถจกจกดินเข้า ดินเข้าแล้วเขาเจ้าก็สิ บ่รู้ว่าสิก่อบล็อกหรือว่าสิ ก่อ เสาขึ้นก็บ่รู้ โอ้ยมื้อนี้ลมแรงไหม อากาศ หนาวหนาว ปกติสิแดดมื้อนี้ก็แดดทั้งแดดทั้งลม แต่บ่ร้อนเพราะว่ามันมีลมมันเลยบ่ร้อนมันเลยหนาว ขาลายทำถ่าย สิบห้าอีกก็ได้สามมื้อ ว่าเสียงลม ผักข่อยก็กำลังงาม กำลัง ขึ้นเขียว เดี๋ยวมื้อแลงสิเอาหอม ต้นหอมมาเหน็บ เฮ็ดหยังก็บ่ได้เจ็บแอว เฮ็ดหยังก็หน้ามืด เฒ่าหลาย เจ็บแอวเจ็บคัก เดี๋ยวไปอัพเดี๋ยว ช่วงบ่ายผมก็สิมาเฮ็ดหรือบ่ รอแทรกเตอร์ติบัดนี้โอ้ยท่อรอรถจกไงเนาะ รถจกดินใส่ ส่วนนี้สิเป็นครัว นี่ก็ห้องน้ำ นี่ก็ห้องน้ำ ตรงนี้เป็นครัว แค่นี้ละ อัปเดตมื้อนี้วันที่สิบแปดธันวาสามมื้อผ่านไปเพิ่งได้แค่นี้ นี่ล่ะแดดแล้ว มัน หน้านวดข่อยไปถึงได้แล้ว ถ้าเบิ่งร้านนวดกับ งานปูนอะไรเสร็จก่อนกัน กว้างคักพ่อใหญ่ พ่อแม่พี่น้องมวลพ่อใหญ่ <laughs> ถ่ายไปถ่ายไปสิเลยเนี่ยแดดส่องตาเนี่ยบ่เห็น โอ้สวนผักกำลังงาม ดอกไม้ <laughs> ต้นกองไม้ ฮ้อนแดดฮ้อนแดด ต้นหมกมีหรือต้นมะกล้วย <laughs> ต้นหมกมีออกลูกเป็นมะกล้วย <laughs> หาเอากระถางมาลากนี่มาไปปลูกหอมไหม กระถาง เก็บไปเบิดหนูกระทุงกระถางดอกไม้เจ้านะ สิไปใส่หอม เออ หาวางปลูกหอมบ่มี เสียทะเสียแค่อย่างก็บ่ใส่
เล่นใช้นะมูนั่น ที่เราพี่แหละ
หืมไปสอบมือข้อนั่ง
เพราะว่าสิทำที่ตอนสิบสามนาฬิกา
หน่อยสองนาทีแล้วก็ ความคืบหน้ามือนี่ กำลังจก กำลังจกดินเขา โอ้ยกล่องเลย นั่งผู้เดียวต้น มื้อนี้สร้างเฮ็ดใหม่บ่มาซ้ำ ร้านนวดค่อยจะเสร็จไหม สั่งบ่มา มาจะสั่งปูนเฮ้ยไม่ใช่รถจก รถจกหน่อย <laughs> คนเก่า ไปเบิ่งสวนผักกัน ครึ่งมือก็แล้วเนาะ รถจกหน่อย ผักก็กำลังงาม ตะหักกะตะอ้อ <laughs> เป็นตะหงายตุ่มแท้ <laughs> ตะหักเนาะเดี๋ยวจกหน่อย คิตตี้ คูโบต้า แดดร้อน ร้ายฝุ่น ผักข่อยกำลังงาม สิเอาหอมแบ่งไปใส่ใส่ไว้วะ โอ้ยมะเขือเทศก็กำลังงาม อุ้ยมื้อแลงสิมาปักอันหอมแบ่งกันนะ สลัดก็กำลังขึ้น ผักบุ้งก็กำลังงาม บักถั่วก็กำลังปง สิเฮ็ดร้านแล้วบักถั่วผักยาว สีแหล่สีเขียว อันนี้บักแตงบักแตงมาจากรัสเซีย แตงน้อย ดก ต้นอีหยังน้อ เอ้ามาโรยอัน ผักกาดน้อยบ่ขึ้นแล้วมั้ง อันนี้หัวไชเท้า หัวไชเท้าหรือว่า หัวหมูนั่นเอง ป๊าดฮอยหมา อันนี้อีหยังเนาะนี่เนาะสลัดบ่ขึ้นเอาหอมแบงมาใส่แล้วว่ามื้อแลงใบหอมต้นหอมป้อมผักชีอี
ทำงานเสร็จแล้วเดี๋ยวขอฝากแมคโครเขาไว้นี่แหละบ้านป้าจะอยู่
อันนี้ผักชีลาว
เอาเข้าไปในร่องสวนยางอ่ะ ทางเข้าพอดีเลยหกล้อไอ้รถ
อันนี้เบี้ยสลัด
คือเรื่องของเรื่องน่ะต้นยางน่ะมันมันมันอยู่ร่องที่ของคนอื่นแล้วมันดูดน้ำจากร่องที่ของแกต้นทุเรียนแกเลยไม่โตแกเลยมันไม่จมลงไปหลังบ้านของเขาคือมันน้ำเข้ามาของมันเยอะไง
มาเบิ่งอันคอสมอสข่อยเหี่ยวบ่โอ้บ่เหี่ยวเว้ยฮะ
เดี๋ยวหนูเสร็จงาน เดี๋ยวหนูเสร็จงานแล้วเดี๋ยวหนูขอฝากแมคโครไว้ตรงนี้ที่นี่ก่อนได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะ
พอดีเนี่ยเดี๋ยว นั่นของป้าแกให้จะให้ไปจบ จบร่องตรงสวนยางแกนะคะ
อืม ค่ะ
ไอ้ตรงสวนทุเรียนแกต้นยางเข้ามาล้ำที่ของแก